สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หน้างานของบ้านน๊อคดาวนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบ้านน๊อคดาวนะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะคะว่าถ้าใครอยากได้บ้านสวนหรือว่าบ้านไปทำเป็นบ้านจริงๆนะคะ ก็สามารถ เอ่อเข้ามาชมกันได้นะคะ ที่เพจของ LadyBanna นะคะ วันนี้เราก็มาพบกับช่างตัวจริงนะคะ ชื่อร้านประภาดาเจริญทรัพย์บ้านน๊อคดาวอยู่ที่ หนองแกอำเภอหนองเรือ
โอ้
จังหวัดขอนแก่นค่ะชื่อช่างอะไรคะ
ครับ อ่าช่างเต๋าครับผม
ช่างเต๋าค่ะ วันนี้เรามาเจอช่างเต๋าเต๋าเจอเจอตัวจริงนะคะ วันนี้เรามาเจอช่างเต๋าตัวจริงค่ะ มางวดที่แล้วนี้เราไม่เจอนะคะ วันนี้เราก็อยากมาชมบ้านนะคะ พาชมบ้านหน่อยค่ะ บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ
อ๋อตอนนี้ราคาอยู่ที่
มี โปรอยู่แถมแอร์ด้วยหนึ่งตัวครับผม
อ๋อ อันนี้คือแถมแอร์หนึ่งตัว
ครับผม
แล้วก็แถมอะไรบ้างคะ
เครื่องทำน้ำอุ่นครับ
เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหมคะ อันนี้เราฟรีส่งไหมคะ
อ่าส่งฟรีสองร้อยกิโลครับ
ส่งฟรี สองร้อย กิโลนะคะ เราไปดูในตัวบ้านกันไหมคะว่าบ้านจะมีกี่ห้องคะนี่
อ่าจะเป็นสองห้องครับ
บ้านสองห้องนะคะ จะมีห้องนอนแล้วก็ห้องโถงแล้วก็ห้องน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็มีเทอร์เรสด้านบนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ขนาดตัวบ้านเท่าไหร่คะ ห้องนี้ค่ะ
อยู่ที่สองจุดแปดคูณสี่ครับผมทั้งสองครับ
ตัวบ้านตอนนี้อยู่ที่ความกว้าง สองจุดแปด
จุด ครับผม
ความยาวของบ้าน
ลึกก็สี่ครับผมสี่เมตรครับ
ลึกลึกสี่เมตรนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างมีประตูนะคะ ส่วนห้องนี้ล่ะคะ
อ่าเหมือนกันครับผมสองจุดแปดคูณสี่
ห้องนี้ก็จะเป็นสองจุดแปดคูณสี่ ใช่ไหมคะ ถ้ารวมๆกันแล้วฝั่งนู้นมาหาฝั่งนี้ก็จะน่าประมาณ แปด เมตรได้ไหมคะ อ๋อ อันนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
อ่าประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม
อันนี้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อันนี้ใช้เวลาสร้างนานไหมคะ
ก็ ไม่ถึงสี่สิบห้าวันครับ
ไม่ถึง สี่สิบห้า วันก็ยกไปส่งได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืม เราอยากชมรอบๆหรือว่าข้างในได้ไหมคะ
ได้ครับผม
พาไปชมหน่อยนะคะ
ครับผม
ค่ะ นะคะ <laughs> นี่นะคะ ขนาดในตัวบ้านจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้น้องเขายังสร้างไม่เสร็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างด้านข้างนะคะ คือเราอยากทราบว่าที่ใช้ทำผนังเนี่ยค่ะ ใช้วัสดุอะไรคะ
ก็เป็นสมาร์ทบอร์ดครับผมแปดมิล
สมาร์ทบอร์ด แปดมิลเหรอคะอืม
ใช่ครับ
แล้วหลังคาล่ะคะ
ราคาก็จะเป็นเมทัลชีตครับผม
เมทัลชีทนะคะ
ครับผมความหนาอยู่ที่สามสิบสามห้าครับผม
ความหนาอยู่ที่ สามสิบห้า
ใช่ครับ
อืม ค่ะ แล้ว ที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ข้างในค่ะ พาไปดูหน่อยค่ะ
ข้างในก็
ข้างในใช้อะไรปูคะ
ข้างในตัวพื้นก็จะเป็นแผ่น สิบหกมิลครับผมสมาร์ทบอร์ดสิบหกมิล
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ เป็นสมาร์ทบอร์ดเหรอคะ
ใช่ครับตรงตรงนี้ครับเขาก็จะ
อันนี้พี่เข้าไปดูได้เนาะ
ครับผมแล้วก็จะปูเป็น
อ๋อ
กระเบื้องกิบล็อกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ผนังของเราก็จะเป็นผนังเบาครับผม
ผนังเบาใช่ไหมคะอืม
หนาเก้ามิลครับ
อันนี้ลูกค้าเลือกทรงนี้เลยเหรอคะ
อ่าครับผม
อืม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ก็มีหลายหลายแบบหลายรูปทรง
อ๋อ อันนี้สามารถทะลุไปหากันได้โดยใช้ประตูใช่ไหมคะ
ครับผมก็จะเป็น
อ๋ออันนี้เราก็จะต่อปลั๊กไฟ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก
อ๋อ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ
ครับ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถง ห้องรับแขก แล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมห้องน้ำจะอยู่ที่ขนาด หนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้า ครับผม
ห้องน้ำอยู่ที่ขนาด หนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้า นะคะ อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้ช่างเขายังทำไม่เสร็จเลยนะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็นในส่วนของอะไรคะ เป็นโล่งๆเราก็ใช้ทำห้องครัวเล็กๆได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมสามารถเก็บของเป็น
อ๋อ ใช่
พวก เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับใส่เครื่องซักผ้าก็ได้
อันนี้เรา ค่ะ เราใช้เหล็กอะไรคะ
ก็จะเป็นเหล็กกัมมันไนทั้งหลังครับผม
เหล็กกัมมะไนต์นะคะ
เหล็กชุบ ครับผม
ก็คือ คือบางคนเขาก็ถามว่าบ้านน็อกดาวน์นี้สามารถอยู่ได้กี่ปีคะ
ถ้า ถ้าโครงสร้างก็รับประกันอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ปีครับผม
สิบถึงสิบห้าปีอ๋อ
ครับผม
อันนี้คาดว่าอีกนานไหมคะถึงจะเสร็จเนี่ยคะ
อ่า ไม่นานครับผมก็จะ สี่ห้าวันก็เสร็จแล้วครับผม
เหรอคะ ถ้า ถ้าเสร็จเนี้ย ถ้าเสร็จแล้วนี่ทักไปบอกพี่ได้ไหม พี่อยากมาชมตัวจริงอะค่ะ พี่ชอบแบบนี้แหละ
ได้ครับผม
ได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมรอติดตามชมในตอนต่อไปนะคะ ว่าหลังเนาะที่ช่างเขาทำเนี่ย คือ คือ น่าจะสวยนะคะ เพราะว่าพี่แรมก็ชอบแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันจะมีด้านบนเราใส่เป็นเหล็กเลยเหรอคะ อ๋อ แล้วเราเอาอะไร เอาอะไรปูข้างบนคะ
ก็เป็นแผ่น สิบหก มิลเหมือนกันครับ แล้วก็ปูทับด้วยแผ่น หก มิลอีกทีหนึ่งเป็นซอกร่อง
ค่ะ อันนี้พี่ขึ้นไปดูได้ไหม
ได้ครับผม
พาพี่ขึ้นไปดูหน่อยค่ะ
ขึ้นไปดูได้
<laughs> คือชอบค่ะ เดี๋ยวเราจะพา ขึ้นไปดูนะคะ ตรงนี้กว้างยาวเท่าไหร่คะนี่
ก็อยู่ที่ สองจุดแปดคูณสี่เหมือนกันครับผม
สองจุดแปดคูณสี่เหมือนข้างล่างเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม